สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานกับดิฉันณภาพรต่อพลนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะ คุณผู้ชมเพียงแค่กดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามกันได้ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานเพียงแค่พิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT นะคะ UBON นะคะ หรือว่าจะชมรายการนี้ย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันที่ช่อง YouTube ของทีวีอีสานนะคะ พิมพ์คำว่า NBT สิบเอ็ด อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราเปิดตลาดด้วยการนำผลิตภัณฑ์ของดีที่เป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญเป็นการสนับสนุนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของทางรัฐบาลด้วยนะคะ เป็นสินค้าของดีของเด่นในชุมชนจากบ้านนาหินโงนตำบลพะลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผัก เรื่องของผลิตภัณฑ์จากฝ้าย และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของปลากันด้วย เพราะว่าที่ชุมชนนาหินโงนเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ วันนี้ผู้ที่จะมาร่วมรายการกับเราก็มีหลายท่านเช่นเดียวกันค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณนิตยสัยแสงชัยนะคะ ท่านเป็นประธานกลุ่มวังม่วงนะคะ แล้วก็อาจารย์นุ้ย อาจารย์กิตยาอุทโท ท่านเป็นนักวิจัยทุนทางวัฒนธรรมที่นาตาล แล้วก็คุณชนะภูมิแสงชัยที่ปรึกษากลุ่ม แล้วก็เป็นประธานสภาอบต.พลานด้วยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณวลัยพรสายหงส์เป็นช่างประจำกลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ จากอุบลราชธานีอำเภอเมืองไปที่ นาตาลก็ไม่ได้ใกล้เลยนะคะร้อยเป็นร้อยกว่าโลนะคะวันนี้ต้อง
นาตาล ค่ะ เป็นร้อยกว่ากิโลค่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆ และที่สำคัญก็คือนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของเด่นในชุมชนนะคะ มาประชาสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปสนับสนุนสินค้าของดีจากชุมชน เพื่อที่จะทำให้ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันกับอาจารย์นุ้ยเอง อาจารย์ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบล
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้อาจารย์ก็ทำวิจัยด้วย ไปเห็นเรื่องของจุดเด่นความน่าสนใจของชุมชนนี้ได้ยังไงถึงได้ไปทำวิจัย
ค่ะ
แล้วก็จนทำให้ชุมชนมีเขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแบบนี้ค่ะ
ค่ะมันก็เริ่มจากทางเรามีทุนวิจัยเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปในพื้นที่ทีนี้เราต้องการหาพื้นที่ในการสร้างเอ่อเรียกว่าเป็นชุมชนเชิงวัฒนธรรมเราก็ได้คุยกับทางหลวงพ่อที่วัดปักแสงแล้วก็มีการรวมกับทางชุมชนนะคะเพื่อที่จะเสาะหาข้อมูลนะคะจนกำเนิดเกิดการสนับสนุนให้เกิดลานวัดขึ้นมาซึ่งลานวัดนี้ก็จะเป็นที่ที่นำสินค้าเกี่ยวกับทุนทางวัฒนธรรมของอำเภอนาตาลเนี่ยเข้ามานำเสนอให้กับผู้คนที่เข้าไปสักการะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อหรือว่าผู้คนในชุมชนหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าไป พอเข้าไปเสร็จเราก็จะถามทางชุมชนว่าจะมีข้อเสนอแนะอยากจะนำเสนอทุนทางวัฒนธรรมตัวไหนบ้าง ทีนี้ก็จะเกิดการประสานกันนะคะของในพื้นที่เราก็ได้รับความร่วมมือจากทางอบต.ด้วยนะคะ ทางวัดทางชุมชน แล้วก็ทางกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เราเกิดการเชื่อมไม่ว่าจะเป็นสินค้ากลุ่มของเอ่อการกินอยู่เนาะปัจจัยสี่ของคนเราก็คือเอ่อเครื่องนุ่มห่ม แล้วก็เรื่องของการกินเราก็เลยมีการเชื่อมกันขึ้นมา แล้วก็ริมโขงเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแหล่งของการปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ค่อนข้างดีค่ะ ก็เป็นที่มาที่ทำให้เราเกิดการเชื่อมตรงนี้รวมทั้งกลุ่มเครื่องนุ่มห่มที่เป็นตัวผ้าลายถักลายเอ่อเครื่องจักสานเราก็เชื่อมเข้ามาอยู่ในลานวัฒนธรรมของเราค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการนำพลังที่ชุมชนเขามีอยู่แล้วนะคะ ได้มาเป็นรูปแบบแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จนมีรายได้นั่นเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่อาจารย์ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่ก็มามีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นทางอบต.เองเขามีส่วนร่วมอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขออนุญาตสอบถาม
ค่ะ
กับทางคุณชนภูมิหน่อยนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นทางที่ปรึกษากลุ่มด้วย แล้วก็ทำงานอยู่ที่ทางอบต.พระลานด้วยนะคะ ได้มามีส่วนร่วมกับกับทางอาจารย์ แล้วก็กับทางชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับก็พอดีม.อุบลนะครับออกไปที่บ้านปากแซงที่ลานวัด ลานวัดกับลานวัดวัฒนธรรมของ บ้านปากแซง
ค่ะ
นะครับทีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลก็มองเห็นความสำคัญก็เลยเข้ามาสนับสนุนให้กับชุมชน ได้ทราบกับเหตุการณ์ เหตุผล และก็ที่มาทำที่ม.อุบลออกมากับชุมชนตอนนี้ก็ทำให้ชุมชนได้เกิดประโยชน์ นะครับเกิดประโยชน์ ก็ทำให้มีกลุ่มมีองค์กรที่มีสินค้า ได้เข้ามาขายสินค้าในลานวัดตรงนี้นะครับที่ที่ม.อุบลนำนำเสนอขึ้นมา เราก็ตอบรับและก็กระจายข่าวออกไปให้กับตำบลได้ทราบ และ แขกที่มาเยี่ยมรถทัวร์ที่มาเที่ยวก็ได้มาซื้อสินค้าตามกลุ่มอาชีพที่ทำจัดตั้งขึ้นมาครับผม
อืมค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่ยังไม่มีทีมวิจัยลงไปนี่คือชุมชนของเราก็มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับชุมชนวิสาหกิจชุมชนวังม่วงนะครับแต่ก่อนก็มีอยู่แล้วครับทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับมันก็นานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้รุ่นปู่รุ่นย่าทำมาทีนี้เราก็มาเป็นวิสาหกิจชุมชนปี ห้าสอง
อืมค่ะ
นะครับปีห้าสองออกมาเป็นว่าครับสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
ก็ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกไปแต่งตั้งไปรับมอบอะไรต่างๆให้เป็น กลุ่มองค์กรที่ว่าดีเด่นระดับจังหวัดนะครับ
อืม
ก็บอกว่าหนาวนี้ที่นาตาลก็อย่าลืมผ้า
อืม
อืม
ที่นาตาลนะครับที่
ก็จะไม่หนาว
จะไม่หนาวครับครับก็ยินดีต้อนรับครับผมครับ
อานะคะก็ ค่ะก็ก็ถือว่ามีความเข้มแข็งแล้วก็มีความอบอุ่นนะคะของมวลชนเรื่องของความสามัคคีกันด้วยทีนี้หลังจากที่ทางอบต.มีการรวมกลุ่มกันผนึกกำลังแบบนี้ก็เชื่อว่าชุมชนก็จะมีความเข้มแข็งเช่นเดียวกันและกลุ่มหนึ่งที่มีความเข้มแข็งมากๆเลยก็คือกลุ่มวังม่วงนะคะคุณแม่นิตยใสนั่นเองนะคะถือว่าเป็น กลุ่มที่หลายคนก็อาจจะรู้จักแล้วส่วนหนึ่งนะคะทำให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ถามคุณแม่หน่อยว่ามาร่วมกับทางอาจารย์ ร่วมกับทางอบตแบบนี้ มันดียังไงบ้างชุมชนได้อะไรและกลุ่มเราเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้
ค่ะพอพอได้ได้จากอาจารย์มาทำตรงนี้ทำตรงลานวัดนะคะพอได้รู้จักอาจารย์แล้วก็ได้มาขายที่ลานวัดเราก็มีความเข้มแข็งคือรู้จักกับขยายกับกลุ่มอื่นแล้วก็ได้ขายสินค้าแล้วก็หมายหมายความว่าจากเราได้ขายสองสามตัว
ค่ะ
เราก็ได้ขายห้าหกตัวอะไรอย่างนี้ก็
ก็คือก็คือได้ขายอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่า
ได้ ใช่
มันจะเป็นวงกว้างตลาดมันจะกว้างขึ้น คนรู้จักมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ของคุณแม่เองก่อนก่อนหน้านั้นนี่คืออ่ากลุ่มของเรามีกี่คนคะ
กลุ่มกลุ่มของเราแรกๆก็มีสิบคนตอนนี้มีสามสิบ
สิบคน ตอนนี้มีสามสิบแล้วนะคะ
ค่ะสามสิบแล้ว
ก่อนแล้วก็ตอนที่ทางมหาวิทยาลัยอุบลเข้าไปเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
เปลี่ยนแปลงมากค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเราทำแล้วเราก็ยังไม่รู้จักตลาดและเราก็ไม่ยังไม่รู้จักองค์กรกว้างๆไกลเนาะแต่ตอนนี้เราก็รู้จักเหมือนกับว่าหน่วยงานทางทางอาจารย์ก็หน่วยงานราชการอะไรอย่างนี้ก็สั่ง
ค่ะ อืมค่ะก็ถือว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ
สั่ง ค่ะค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์จากอำเภอนาตาลจากบ้านนาหินโงนนะคะตำบลพระลานแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของกินของใช้ด้วย อยากจะให้อาจารย์ในฐานะที่ไปอยู่ในชุมชนแบบนานแบบนี้คงจะรู้จักข้อมูลแบบแน่นมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็เยอะเหมือนกัน วันนี้นำอะไรมาบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ถ้าเป็นริมโขงเลยก็จะแนะนำเป็นปลาแม่น้ำโขงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแหล่งของนาหินโงนก็เรียกว่าเป็นปลาที่มีรสชาติที่อร่อยมาก เนื้อเขาจะ
ค่ะ
สดแล้วก็อ้วนนะคะ
อืม
ตัวปลาที่ได้ตัวนี้จะเป็นปลาบึกนะคะ
ปลาบึก
เป็นปลาบึกนะคะที่ขึ้นมาแล้วก็อย่างวันนี้ที่นำเสนอมาก็จะมีปลาโจกนะคะ
ค่ะ ปลาบึกอาจารย์คะปลาบึกนี่คือจะตัวใหญ่มาก
เอาออกไปไหนอยู่มั้งเนาะ มีอยู่
ตัวใหญ่มาก
แล้วทีนี้สำหรับใครที่อาจจะไม่อยากจะทานทั้งตัว
ค่ะ
ก็จะมีเป็นแพ็กเกจนะคะ แบ่งให้แบบนี้แบ่งขายสำหรับใครที่อาจจะทานสองคนคน
ค่ะ
มันดับวะ
เดียวสามสี่คน
ใช่
ก็ได้เช่นเดียวกันเป็น
อีกเครื่องนั้นมันไปไหนแล้ว
นานๆเขาจะจับได้ครั้งหนึ่ง
เป็นแบบแพ็กเกจก็คือเป็นปลาจากธรรมชาติจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าวันนี้เราจะจับได้กี่ตัว
วันนี้จะได้อะไร
หรือพรุ่งนี้จะจับได้เท่าไหร่นะคะ
<chuckles> ใช
เพราะว่าถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ
่
แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติด้วย
ใช่มีตัวนี้นะคะปลาบึก
อันนี้คือปลาบึกนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นปลาแข่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเนื้อสีเหลือง จะเรียกว่าเป็นแซลมอนอีสานก็น่าสนใจ
ค่ะ
อันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกันเป็นกลุ่มของปลาหนัง รสชาติก็ดีนะคะ ตามที่เขาแนะนำก็คือเอาไปซอยลาบนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอวันนี้น่าจะเป็นปลาโจกค่ะ
ปลาโจก
เป็นปลาโจกตัวนี้ค่ะ อ้วนๆเลยนะคะ ไซส์ประมาณ สามโลเจ็ดนะคะ ตัวนี้ก็ หั่นชิ้นให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นของดีของอำเภอนาตาล สามารถใช้เป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีผลิตผลนะคะ กลุ่มของนาตาลจะมีกล้วย
อาจารย์คะถามนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ปลาแบบนี้เผื่อว่ามีใครที่อยากจะซื้อเป็นของฝากแต่ว่าไม่ได้ซื้อทานเองอยากจะสั่งไปให้อาจจะญาติญาติอยู่ที่ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางอย่างแบบนี้ส่งได้ไหมคะประเภทปลา
เนี่ย ค่ะ ส่งได้ค่ะ ได้เลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ถ้า close up เข้ามาตรงนี้นะคะ ของปลานาหินโงนเขา เข้าไปในเพจเขาก็ได้นะคะ
ค่ะ
เราสามารถติดต่อตรงไปที่ ปลาน้ำโขงนาหินโงนได้เลยนะคะ จัดส่งห้องเย็นได้ทั่วประเทศนะคะ หรือถ้าคนอุบลเองสะดวกก็สามารถที่จะไปที่ตลาดก้านเหลืองนะคะ
ค่ะ
จะเห็นตู้แล้วก็มีป้ายแดงๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะสินค้าจะเข้าทุกวันศุกร์ค่ะ เพื่อมาบริการพี่น้องในอุบลนะคะ แล้วก็มีตลาดสุนีด้วยนะคะ สุนีวันเสาร์
ค่ะ
สามารถเข้าไปซื้อหาตัวนี้ได้นะคะ
อืมค่ะนี่คือเรื่องของปลานั่นเองนะคะปลาจากแม่น้ำโขงค่ะเอามาเรื่องของผักกันบ้างนะคะ
ใช่ แล้วก็มีกลุ่มของผักนะคะ ซึ่งตอนนี้เรียกว่าผักริมโขงจะสวยงามมากอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเขาได้ ต้นก็จะสูงใหญ่สวยกรอบค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ปลูกผักกลุ่มพวกหน้าหนาวได้ค่อนข้างทีเลยนะคะ ผักสลัด ผักกวางตุ้งอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คืออย่างแม่ๆที่สวนของแม่เองนะคะ แม่เองก็มีพื้นที่ในการปลูก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เราเชื่อมเข้ามา เพราะว่ามันสามารถที่จะนำสินค้าเหล่านี้เข้าไปในกลุ่มของลานวัด มันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยว เพราะว่าผู้บริโภคโดยส่วนใหญ่ก็คือคนในพื้นที่เองด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยค่ะ
ค่ะ
ที่ที่ริมโขงก็ขึ้นชื่อเลยนะคะ ว่ากล้วยอย่างเงี้ยนะคะ คงไม่ยกขึ้นให้ดูนะคะ มันหนักมากนะคะหวีใหญ่มาก
ค่ะแบบว่าคือหวีหวีใหญ่มากแล้วก็ดูเป็นลูกมันอ้วนมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วที่สวนของแม่ๆเกษตรกรทั้งหลายกล้วยเนี่ยจะผลผลิต เรียกว่าได้ประโยชน์จากริมโขงเนาะ มันก็จะได้ตะกอนที่ทำให้กล้วยเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านยกมาทั้งเครือนี้ใหญ่มากเลยนะ
มันก็จะต่างมันก็จะต่างจากกล้วยที่อยู่ตามพื้นที่ทั่วไป
ค่ะ
นะคะอาจจะแบบว่า
ใหญ่มาก
เรื่องของอินทรีย์วัตถุต่างๆรวมทั้งปุ๋ยอะไรต่างๆมันเพียงพอกว่ากว่าตัวที่เราปลูกอยู่ตามท้องทุ่งนาทั่วไป
ของทุ่งนาทั่วไปค่ะแล้วก็
นะคะ ก็น่าสนใจถ้าขายนี่หวีเท่าไหร่คะ
อันนี้หวีที่ห้าสิบบาท
หวีที่ห้าสิบบาทมีใครจองไหมคะรีบจองมาได้เลยนะคะตอนนี้
วันนี้มาแค่สามหวี
สามหวีเท่านั้นเองนะคะเอามีกล้วยแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ แปรรูปจากกล้วยก็จะเป็นกล้วยตากก็ได้ แต่ถ้าจริงๆอยากยกกล้วยที่เป็นกล้วย ตำกล้วยมา เพราะว่าปากแซงก็จะดังเรื่องตำกล้วย
ค่ะ โอ้โหเสียดายมาก
นะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะ ก็จะมีกล้วยตากซึ่งขึ้นชื่อในเขตของริมโขงเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าก็จะเป็นลักษณะของแสงแรกพระอาทิตย์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตากโดยธรรมชาติ และตอนนี้เริ่มมีก็คือการปลูกมะเขือเทศหวานทานสดในพื้นที่นะคะ แล้วก็อาจจะแปรรูปอย่างเงี้ย อย่างวันนี้ที่มาก็จะมีในกรณีของตัวทำสลัดโลอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าเห็ดก็จะเป็นใน ลักษณะเก็บเห็ดป่าเนาะเห็ดตามฤดูกาลแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มานอกฤดูกาลนะคะก็จะมีกลุ่มของอย่างทาราฟาร์มเห็ดของทางพื้นที่นะคะเขมราชเองก็จะเป็นคนที่ผลิตก้อนเห็ดแล้วก็ปลูกเห็ดพวกนี้นะคะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะหาได้ในพื้นที่ได้เลยนะคะ เด่นวันนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นฟักทองค่ะ
ฟักทองแบบไหนคะ
สวยมากเลยค่ะตัวฟักทองนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่า
อ่าเนี่ยค่ะตัวฟักทอง
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะอันนี้ก็ปลูกในพื้นที่เลย
นี่คือฟักทองนะคะไม่ใช่แตงกวา
ค่ะ ฟักทองค่ะ
แตงไทย ไม่ใช่
เนื้อเหนียวหวานอร่อยมากแล้วก็แม่มาวันนี้ด้วยราคาพิเศษมากถ้าซื้อในห้างหนูก็คิดว่าราคาสูงมาก
นี่คือฟักทอง ค่ะ
แต่อันนี้เห็นลูกอย่างนี้เท่าไหร่นะคะแม่
สามสิบบาท
สามสิบบาท
สามสิบเหรียญ
สามสิบบาท
สามสิบบาทเท่านั้นเองโอ้โห
เนี่ยค่ะลูกใหญ่ๆมากเลยแล้วน้ำหนักประมาณเป็นกิโล
มาแบ่งปันความอร่อยแล้วก็ขอ่งดีๆจาก
ค่ะ ใช
อ่า พื้นที่ชายแดนนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นแฟนรายการตลาดไม่วาย รวมทั้งใครที่ชอบทานผักทานผลไม้แบบนี้นะคะ
<chuckles>
เหมาะมากๆเลย หรือว่าใครที่อาจจะมาซื้อที่นี่ไม่ทันไปซื้อที่ไหนได้คะ
ถ้าอย่างนั้นน่าจะสั่งจองเข้ามา
สั่งจอง
เพราะว่าจะได้เอาเข้ามาจากพื้นที่แล้วมาบริการฝั่งเมืองได้ นะคะ
แล้วเขาจะทานเป็นแบบเอาไปประกอบอาหารยังไงคะ
ตัวนี้ทางพื้นที่ทานไงคะแม่
ทางทางพื้นที่เนี่ยจะทำนึ่ง
เป็นนึ่งเป็นส่วน
นึ่ง
นึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะทำเป็นของหวานก็ได้หรือว่า
ใหญ่ อ่าเหนียวหนึบ
เอามาแกงเอามาทำ ปรุงอาหาร
อ๋อสามารถทำได้สารพัดเลยนะคะ
ใช่
ขอให้สุกก่อน
ค่ะ
อ่า
ทางนี้จะเน้นว่าอย่างเช่นทานชาบูปิ้งย่าง
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ปาดเลยค่ะเปลือกก็ไม่ต้องปอกออกนะคะเพราะว่าคุณค่าอยู่ที่เปลือกด้วยนะคะแล้วก็
อืม
ใช่
ปิ้งไปกับกระทะได้เลยนะคะรสชาติหวานอร่อยเหนียวหนึบค่ะ
ค่ะ ปลอดสารด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อ่า ผลิตภัณฑ์ของเราเยอะมากๆวันนี้ แล้วคุณแม่บอกว่าคุณแม่เป็นประธานกลุ่มที่วังม่วงใจดีอยากจะแบ่งปันความอบอุ่นด้วยการมอบของขวัญให้กับ อ่า แฟนรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะ คุณผู้ชมคะ จะมอบให้เป็นผ้าพันคอที่คุณแม่ทอเอง แล้วก็ปลูกฝ้ายเองที่ริมโขง เงื่อนไขก็มีอยู่ว่าให้คุณผู้ชมแชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วก็ให้คอมเมนต์มาว่าคุณแม่นะคะ คุณแม่นิตยานี่แหละนิตยใสนี่แหละนะคะ
คุณแม่นิตยานะคะ
มาจากกลุ่มที่บ้านอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรแค่นั้นเอง บอกเราเน้นย้ำบ่อยมากนะคะ สองท่านแรกเท่านั้นนะคะ จะได้รางวัลเป็นผ้าพันคอสวยๆ ผ้าฝ้ายริมโขงไปนะคะ ก็นะคะ ก็คือตอบคำถามมาได้เลย เดี๋ยวเราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีในช่วงที่สอง นะคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ ตอบกันมาเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าผ้าฝ้ายริมโขงที่คุณแม่ขนมาเยอะแยะมากมาย มีลายอะไร มีรูปแบบเป็นแบบไหน มีการออกแบบที่ร่วมสมัยยังไงกันบ้าง มีนางแบบนายแบบมาเดินกันด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
แอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันใหม่ที่จะช่วยเชื่อมโยงบริการของภาครัฐ รวมไว้ในที่เดียว ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมฮะ ครับ จากไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 ใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ โทรมาไม่พูดอ่ะ แล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ย เออ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ หายไปไหนต้องสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย
แบบเลยนะคะ น่ารักมากๆ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะผ้าฝ้ายริมโขงผ้าไทยใส่ได้กับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ก็สามารถใส่ได้เพราะว่าเขามีการดีไซน์ออกมาให้เกิดความร่วมสมัยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้จะขอพูดคุยนะคะกับทางพี่วลัยพรสายหงส์นะคะ ซึ่งก็เป็นเป็นช่างเป็นผู้ออกแบบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาในชุดที่แบบว่าออกแบบที่เขาเรียกว่าเอาผ้าหลากสีมาทำให้เป็นเสื้อที่ดูสวยมากๆเลยอาถามพี่หน่อยว่าถามพี่วลัยพรหน่อยว่าเอ่อจริง ๆ แล้วก่อนหน้านั้นพี่ก็ทำผ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ก่อนหน้านั้นกับณปัจจุบันนี้การออกแบบมันแตกต่างกันยังไงพี่ดูอะไรเป็นหลักคะ
อ๋อจริงๆแล้วผ้าของแม่เขาเป็นผ้าที่สวยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
พอเรามาออกแบบเนี่ยเราก็ออกแบบตามเนื้อผ้าด้วยแล้วก็ลูกค้ากลุ่มลูกค้าด้วยแต่ว่า อ่าช่วงแรกๆเนี่ยของแม่เขาจะเป็นกลุ่มที่ว่าอ่าวัยทำงาน
ค่ะ
ทีนี้ ก็จะมีอ่า อย่างอบตอย่างอ่าหน่วยงานข้าราชการเนี่ยเขาจะใส่มันจะเป็นสไตล์ที่ว่า
แบบไหนคะพี่สามารถ
ใส่ ใส่ไปทำงานได้ด้วยแล้วก็ใส่ไปงาน
อ่ายกตัวอย่าง
อ่าต่างๆได้ด้วย ส่วนมาก อ่า ที่เราออกแบบเป็นรุ่นอย่างเนี้ย ก็จะเป็นคนทำงาน แต่ทีนี้เราก็มาคุยกับแม่อยู่ว่า
อืม
เราอยากจะออกแบบในแนวที่แบบวัยรุ่นใส่ได้
ค่ะ
วัยอื่นใส่ได้ อะไรเงี้ย เพราะว่าผ้าฝ้ายเนี่ยเป็นผ้าที่ใส่สบาย เวลาหน้าร้อนเขาก็จะระบายอากาศ
ค่ะ
สบายค่ะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเขาจะอุ่น
อืม
ก็เราจะออกแบบให้มันตอบโจทย์ อ่า ของวัยรุ่นอย่าง อย่างที่พี่ พี่ใส่เนี่ยก็จะอ่า
อาค่ะ
วัยไหนก็ใส่ได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไปไหนก็ใส่ได้ใส่กับกางเกงยีนก็ได้
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะคะ ก็คือแบบว่าสบายๆ หรือจะ
ค่ะ
ถ้าจะเป็นทางการหน่อยก็มีเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อคลุมเข้าไปใส่กางเกงหรือกระโปรงก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นผ้าถุงด้วย
<chuckles>
อันนี้ อันนี้ไปไปวัดหรือไปไหนคะ
อ่าถ้าเป็น <chuckles> อันเนี้ยใส่ได้ค่ะ ไปไหนก็ใส่ได้ เพราะว่าเราสวยอยู่แล้ว <chuckles>
อา ค่ะ อ๋อ ๆ ค่ะ ก็คือ คือออกแบบให้กับทุกเพศทุกวัยได้สวมใส่นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระโปรง เป็นผ้าซิ่น หรือว่าเป็นชุดที่จะไปตามงานก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ มันจะมีคือ สอง อย่าง ก็คือ อ่า แม่แกจะ แม่จะทำไว้ ให้ทำไว้ ไว้ขายในส่วนหนึ่งคือบางทีเราก็จะอยากจะให้ลูกค้าเห็นในรูปแบบที่เราออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามาเห็น
พี่ออกแบบหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ
อ่ะพี่ยกตัวอย่างหน่อยว่าตัวไหนที่
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า ณ ปัจจุบันนี้ขายดี แล้วก็เป็น เป็นในแบบที่ดีไซน์ออกมาแล้วคนชอบอะค่ะ
มันจะเป็นพวกเสื้อคลุมค่ะ ตอนเนี้ย
อ๋อเป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะคะอ่ะ
ค่ะคือคือจะใส่ได้
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างเนี้ยถ้าเป็นวัยทำงานเขาก็จะใส่ได้
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่วลัยพรหยุดตรงนี้เลยนะคะนี่เป็นเสื้อคลุมที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ออกแบบยังไงบ้าง มีลายตัว เอส ด้วย
ใช่ค่ะ อ่า ผ้าของแม่เนี่ย จริง ๆ มันจะมี มีหลาก หลากหลาย แต่ว่าเราจะใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ก็คือมี อ่า อย่างเหลือนิด ๆ หน่อย ๆ อย่างเงี้ย เราก็จะทิ้งไม่ได้
อาค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เราก็จะนำมาใช้ประโยชน์อย่างเอามาแต่งเพราะว่าถ้าเป็นพื้นเลยก็จะดูเรียบไป
อืม
เราก็หาลายให้มาเสริมบ้าง มันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้น แล้วก็จะดูแบบเก๋ขึ้นนิดหนึ่ง อะไรเงี้ยค่ะ เป็นการตกแต่งให้ ให้ ให้เสื้อผ้าดูเก๋ขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ หรือว่าใครที่อาจจะไม่ชอบตัวใหญ่แบบนี้ ไม่ชอบเป็นเสื้อคลุม
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแบบเสื้อตัวเดียวไปเลย
ได้ค่ะ
แนะนำแบบไหนคะ พี่วลัยพรแนะนำแบบไหน
อ๋อถ้าเป็นเสื้อตัวเดียว ถ้าเป็นวัยทำงาน ถ้าเป็นทำงานก็จะใส่แบบนี้ได้ ใส่กับกางเกง กระโปรงก็ใส่ได้ค่ะ ใส่กับผ้าถุงก็ได้
อืม
หรือว่าจะเป็นเสื้อคลุมแบบนี้
อืม แบบสั้น
อ่า ใช่ค่ะ พ เสื้อคลุมสั้นก็จะเป็น อ่า ดูเรียบร้อยขึ้นนิดหนึ่ง ไม่ เอ่อ ดูแบบมีวัยทำงานใส่ดูเก๋ ๆ ได้ไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่รุ่มร่ามน่ะค่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้ก็จะเข้ารูปนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะซื้อเป็นผ้าไปเลย ออกแบบเองแบบนี้ก็มีให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีค่ะ เพราะว่าของแม่นี่เขาจะมีผ้า ผ้าไว้ให้ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการแบบ หรือว่า อ่า อย่าง ฉันต้องการแขนแบบนี้ฉันไม่ชอบฉันชอบตัวแบบนี้แขนแต่ฉันไม่ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยลูกค้าสามารถมาวัดตัวแล้วก็เลือกผ้าที่แม่แล้วก็มาตัดได้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือทั้งปลูกเอง
ค่ะ
ถักทอเองออกแบบเองขายด้วยนะคะทีนี้คือคุณแม่ก็ไม่ได้มาคนเดียวมากับทีมงานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะใช่
อันนี้คือเป็นเครื่องอะไรคะคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
อันอันนี้อันนี้เป็นอิ่วค่ะ
เป็นอิ่วฝ้ายนะคะทุกคนดูเลยนะคะว่าเราคือทอจริงแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆไม่ไม่ได้ใส่สารเคมี
ค่ะอิ่วฝ้าย ใช่ค่ะฝ้ายก็ปลูกริมโขงค่ะ
นะคะ ปลูกริมโขงเก็บมาแล้วก็จะมาอิ่วมาดีดแบบนี้
เดี๋ยว มาอิ่วค่ะ จ้ะ
พอได้เป็นฝ้ายบริสุทธิ์แบบนี้ออกมาแล้วโอ้โหคุณแม่จะทำให้ดูเลยนะคะนี่คือขั้นตอนของการอิ่วฝ้าย
ค่ะ
อ่าทำแบบนี้เลยนะคะเราก็จะคุ้นเคยกันดีถ้าหากว่าใครที่ปลูกฝ้ายริมโขงแล้วก็เคยไปเห็นบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมล็ดมันจะหลุดออกมาใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะอันนี้คือเอาเมล็ดออกเสร็จแล้ว
ทีนี้สังเกตดูค่ะคุณแม่มันจะมีสองสีแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมสีของฝ้ายมันไม่เหมือนกัน
อ๋ออันอันนี้อันนี้อันนี้ของเป็นสีฝ้ายเขาเรียกว่าสีสีกระตุยเพราะว่ามันเป็นสีของฝ้ายเอง
ค่ะเหมือนเหมือนชุดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเหมือนค่ะ <coughs> ไม่ต้องย้อมค่ะมันเป็นสีของฝ้ายค่ะพอพอเราอิ่วเสร็จแล้วก็เอามาดีดดีดเสร็จแล้วก็เอา มาทำ มา <laughs> ทำเป็นเส้นใยค่ะ
อันนี้ทำเป็นเส้นใหญ่นะคะที่เราจะได้แต่ละเส้นละเส้นออกมาเป็นเสื้อเป็นเป็นผ้าผืนหนึ่งเนี่ยนะคะก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะหลังจากได้เส้นฝ้ายแบบนี้มาแล้วนะคะก็จะมา
ค่ะ
ทางด้านนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
เป็นไปเป็นเส้นเส้นใยเสร็จแล้วก็เป็น เป็นหลอดก่อนแล้วก็เอามาถักทอให้เป็นผืน
อ่าเป็นหลอดก่อนนะคะแล้วทีนี้เผื่ออยากใส่ลวดลายเอ๊ะอยากได้ลายนี้ลายนาคน้อยลายนาคใหญ่ลาย
ค่ะ แต่ว่า อ๋อแม่เป็นคน
พญานาคอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เป็นคนออกแบบลาย
อ๋อค่ะก็จะมี
อันนี้ต้องเอามามัดค่ะ
ก็จะมีคุณแม่ท่านนี้นะคะเป็นคนมัดลายด้วยตอนนี้มัดลายอะไรอยู่คะ
สร้อยดอกหมาก
ฝ้ายสร้อยดอกหมากนะคะ อ๋อนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่ถักทอในแบบรูปแบบแบบนี้นะคะทีนี้คนออกแบบก็จะเป็นคนนี้นะคะว่าเรามองตลาดยังไงคะว่าเอ๊ะเราจะเราจะทำช่วงนี้เราจะออกแบบในสไตล์แบบเนี้ย
ก็เมืองไทย
หรือว่าหรือว่ามี request มาว่าเอ๊ะทำแบบนี้หน่อยอะไร
ใช่ใช่ ส่วนส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าถ้าลูกค้าต้องการแบบหรือว่า ลวดลายอย่างเลือกมา ให้เราออกช่วยออกแบบก็ได้หรือว่าลูกค้าออกแบบมาให้ก็ได้อะไรเงี้ย
อันนี้คือสร้อยดอกหมาก
แต่ถ้าเป็นสำเร็จรูปเลย ก็เลือกได้ที่แม่เอามาตามที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะนะคะก็ถือว่า
เป็นส่วนหนึ่ง
มีความหลากหลายแล้วก็มีความสวยงามนะคะคุณแม่มีความภาคภูมิใจมากๆเลยที่ได้ทำผ้าตรงนี้มานะคะนอกจากจะเป็นผ้าเป็นเสื้อแล้วก็ยังมีเป็นแบบนี้ด้วย
เป็นผ้าขาวม้าค่ะ
เป็นผ้าขาวม้าอเนกประสงค์ไปทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เอามาเอามาตัดเป็นเสื้อวันนี้ตอนนี้เราไม่ได้โชว์นะอยู่ทางนู้น
มีมีเสื้อลายผ้าขาวม้าด้วยแต่ถ้าไม่ตัดเป็นเสื้อแล้วผ้าเอาไปทำยังไงได้บ้าง
มีค่ะ อ๋อเอาเอาไปนุ่งเอาไปห่มหรือว่า
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ก็จะเป็นแต่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ผู้ชายหรือว่าจะไปทำเป็นสอง
อ่าค่ะ
อันนี้ก็ผ้าขาวม้า
ฝั่งแบบนี้อ่า
อเนกประสงค์ค่ะใช่ค่ะ ทำได้หลายอย่างค่ะ
ค่ะหรือว่าหรือว่าจะเป็นผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือผืนละเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้ผืนหนึ่งสามร้อยห้าสิบค่ะ
ผ้านุ่มมากนะคะผู้ชายในสมัยก่อนเขาก็จะไปนุ่ง
ใช่ค่ะ
ไปนุ่งทำอะไรเป็นกางเกงอ่าเป็นกางเกงหรือว่าจะไปผูกเปนอน
ค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ อ่ะใช่ทุกวันนี้ถ้าเราไปไปเที่ยวหรือไปอะไรเราก็ผู้หญิงก็ใช้ได้
แต่ว่าทุกวันนี้สังเกตเห็นผ้าขาวม้าเขาจะไปผูกเอวท่านสสนะ
ค่ะใช่
ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะสำหรับใครมาเขาก็จะเอาไปผูกเป็นการต้อนรับแสดงถึงความอกอบอุ่นประมาณว่าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่ของคนอีสานให้กับคนที่มาเยือนได้รู้ว่าเรามีของดีแล้วก็แสดงถึงความยินดีต้อนรับนั่นเองนะคะก็ถือว่ามีความหลากหลายก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขออนุญาต แจ้งหน่อยนะที่เราถามไปว่าเราจะมอบของรางวัลให้นี้ใช่ไหมคะคุณแม่สองผืนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ถามไปว่าคุณแม่นะคะอยู่ที่บ้านอะไรบ้านตำบลอำเภอจังหวัดอะไรอ่ะคุณแม่อยู่ที่บ้านอะไรคะ
บ้านนาหินโงน
นาหินโงนนะคะนาหินโงนตำบล
พระลาน
ตำบลพระลานอำเภอ
อำเภอนาตาล
จังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีเราก็เริ่มที่จะเห็นแววของคนตอบถูกแล้วนะคะมีหลายท่านตอบเข้ามานะคะสะกดผิดเราก็ไม่ให้นะตกไม้เอกไปก็ไม่ให้ตกหอหีบไปก็ไม่ได้นะคะเห็นผู้โชคดีแล้วในนี้นะคะมีคุณจิมมี่บอกว่าอยากได้ผ้าพันคอตอบมาว่าบ้านนาหินโงนนะคะต้องตกไม้เอกอันนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็มีคุณวีรวัฒน์นะคะบอกว่าลายมือภาพเขียนสีถ้ำ ถ้ำตาลาวตำบลกองโพนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลสวยงามและสร้างสรรค์ ผิดตำบลใช่ไหมคะแต่
ไม่
อันอันนี้อันนี้
ว่าขอบคุณที่ร่วมแชร์
ไม่ไม่อันนี้เป็นลายของอ่า
เป็นลายผ้า เป็นลายผ้า
ตำบลของกองโพน
ค่ะแล้วก็มีพระพระขัตติยะ
ถูก
อังกูลระกุลศรีอัมภัยนะคะท่านบอกว่าสายสัมพันธ์กองทัพภาคอีสานร่วมสืบสานวัฒนธรรมนำสมัยอุ้ยขออนุญาตอ่านไม่จบนะคะนี่ <laughs> ยาวไปแล้วก็มีคุณจิมมี่นะคะ พิมพ์มาใหม่บอกว่าบ้านนาหินโงนตำบลพระลานอำเภอนาตาลอุบลราชธานีถูกไหมคะถูกต้องนะคะอ่าได้ไปแล้วนะคะแล้วก็มีคุณนิวัฒน์นะคะบอกว่าบ้านนาหินโงนตกหอหีบนะคะนี่ไม่ได้
ถูกค่ะค่ะ
นะคะเอาละค่ะโอ้โหนะคะก็ถือว่าสนุกสนานก็แล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะอาจารย์นุ้ยด้วยนะคะแล้วก็มีทางคุณแม่นิตยสายนะคะแล้วก็มีคุณชชนภูมิแล้วก็คุณพี่วลัยพรด้วยแล้วก็แม่ๆที่มาร่วมเข็นฝ้ายมามัดหมี่ด้วยแล้วก็ขอบคุณนางแบบนายแบบด้วยนะคะวันนี้ถือว่าอบอุ่นมากๆเลยนี่คือผลิตภัณฑ์ของดีจากบ้านนาหินโงนตำบลพะลานอำเภอนาตาลอุบลราชธานีนะคะขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ในการจัดเตรียมเครื่องประกอบพิธีกรรม การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การละเล่นต่างๆ และการสาธิตกาดมั่ว ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ